ลุคใหม่ น้องคากิ ลูกชายแจ็คแฟนฉัน โมเมนต์ตอนนั่งตัด พี่ๆฮาลั่นเลย น้องคากิตัดทรงผมทรงใหม่อีกครั้ง เอ็นดูมาก ให้นั่งตัดแบบไม่งอแง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาอย่างหล่อพ่อแจ็คแม่ใบหม่อนถึงกับฮาเลย เป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาแฟนคลับไปแล้วสำหรับหนุ่มน้อยน้องคากิ ลูกชายสุดที่รักของนักแสดงอารมณ์ดีอย่างแจ็คแฟนฉัน กับใบหม่อนกิตติยา ตั้งแต่ทั้งสองคนมีลูกชายเข้ามาเติมเต็ม ก็เรียกได้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และบ้านก็ครื้นเครงมีสีสันมากยิ่งขึ้น หากใครติดตามน้องคากิตั้งแต่แรกเกิด นอกจากจะได้เห็นความน่ารักแล้ว ยังได้รับความเฮงไปด้วย เพราะน้องคากิให้โชคมาตั้งแต่แรกเกิดเลยทีเดียว มาเต็มทั้งเลขวันเกิด เลขห้อง เลขน้ำหนัก รับทรัพย์กันทั่วหน้าไปตามพ่อแจ็คและป้าเปิ้ลไปเลย และโมเมนต์ที่สร้างรอยยิ้มให้กับพี่ๆแฟนคลับกับคลิปล่าสุดน้องคากิตัดผมทรงใหม่ ต้องบอกเลยว่าเป็นการตัดผมที่ง่ายมากๆ หนุ่มน้อยไม่ร้องสักแอะเลย ซึ่งผลลัพธ์ของทรงผมใหม่นั้นพ่อแจ็คก็ได้โพสต์บอกว่า ผมยาวไวมากต้องตัดอีกรอบ รอบนี้ทรงหน้าม้า QR code ไปเลย ตัดไม่ทันเสร็จหลับเลยครับ สงสัยจะเพลิน นอกจากจะออกมาหล่อแล้ว ก็สร้างเสียงฮาให้กับพี่ๆ เป็นภาพของหนุ่มน้อยที่เพลิดเพลินถึงกับหลับคาตักแม่ คากรรไกรตัดผมกันเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าหล่อตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ